เพื่อนเพื่อนเคยเอาใบพริกมาทำแกงป่ากันไหมคะ วันนี้แอนจะเอาใบพริกมาทำแกงป่าใส่เนื้อปลาแบบหรอยๆกันเลย สูตรนี้บอกเลยว่าเผ็ดร้อนหอมหรอยกินข้าวหมดเป็นหม้อๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆตามแอนมาเก็บผักสวนครัวไปทำกับข้าวหรอยๆกันดีกว่า นี่ก็คือต้นพริกนะคะที่แอนจะเก็บยอดเอาไปทำแกงป่า แอนจะเก็บยอดพริกแบบทั้งสามชนิดเลยค่ะ มีทั้งพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกจินดาใบพริกสามารถเอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยค่ะ เก็บยอดพริกแล้วก็มาเก็บผักเอาไปแกล้มกินกับแกงหรอยๆกันค่ะ ต้นมะตูมที่บ้านก็กำลังแตกยอดอ่อนๆน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเก็บยอดมะตูมเสร็จแล้วก็มาเด็ดใบกระเพรากัน แอนก็จะเอาใบกระเพราใส่ในแกงป่าด้วยนะคะ เวลาออกมาเด็ดผักสวนครัวที่ปลูกเองกับมือแบบนี้บอกเลยว่ามีความสุขมากๆค่ะ วันนี้แอนก็จะแกงป่าใส่ใบพริกกับใบกะเพราแอนก็จะใส่เป็นเนื้อปลากระพงแดงข้างปานที่แม่ส่งมาให้นะคะ ปลานี่ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นฝีมือแม่แอนตกมาเองแล้วก็ส่งมาให้จากชุมพรเลยค่ะ ได้กินของดีๆของสดๆปลอดสารก็จากแม่แอนทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะแกงปลาทั้งหมดสองตัวแอนก็จะเอาปลามาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ แล้วก็เอาไปล้างด้วยเกลือกับน้ำส้มสายชูอีกครั้งแล้วก็ค่อยเอามาแกงนะคะ ปลาเสร็จแล้วก็มาเด็ดยอดพริกกัน วันนี้จะใช้ใบพริกทั้งหมดสามชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ ใบพริกทุกชนิดสามารถเอามาทำกับข้าวได้ค่ะรสชาติเขาก็จะมีความหวานหวานมันมันๆมีความหอมพริกนิดๆบอกเลยว่าอร่อยมากๆ เด็ดยอดพริกแล้วก็มาเด็ดใบกระเพราเอาไปใส่ในแกงป่าด้วย จากนั้นก็ไปตั้งหม้อกันเลยใส่เครื่องแกงเผ็ดตามด้วยเคยลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อนเพื่อนจะใส่เป็นเครื่องแกงเผ็ดใต้หรือว่าเครื่องแกงป่าก็ได้นะคะถ้าอยากให้เผ็ดร้อนเพิ่มขึ้นก็สามารถตำพริกไทยดำกระเทียมพริกสดลงไปได้ค่ะ พอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยปลากระพงแดงข้างปานของเราลงไปได้เลย ใส่เนื้อปลาแบบหล่นๆหม้อเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ปิดฝารอเนื้อปลาสุก พอปลาสุกก็มาปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆ แอนก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย ชิมรสปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ได้รสตามชอบก็ปิดท้ายด้วยการใส่ใบพริกสามชนิดของเราลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบกระเพราเพื่อเพิ่มความหอมให้แกงป่าของเรา พอใส่ใบต่างๆลงไปกลิ่นก็หอมโชยขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆกลิ่นแกงป่าแบบนี้บอกเลยว่าชวนหิวข้าวมากๆเลยค่ะ แกงป่าปลาใส่ใบพริกของเราวันนี้ก็เซ็ตพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆแกงแบบเผ็ดร้อนหอมๆน่าร่อยมากๆเลยค่ะ มีแกงเผ็ดๆแบบนี้แล้วก็ต้องไปทำไข่เจียวเอามากินกับแกงป่าของเรากันดีกว่า แอนก็จะทำไข่เจียวหมูสับค่ะเพื่อนเวลาทำแกงป่าแบบเผ็ดร้อนแบบนี้ก็ต้องทำไข่เจียวกินคู่กันค่ะบอกเลยว่าเข้ากันมากๆตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไป กลิ่นไข่เจียวหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆไข่เจียวหมูสับของเราก็สุกดีแล้วเอาไปตักใส่จานกันเลย เห็นเมนูวันนี้แล้วก็ต้องรีบไปตักข้าวสวยร้อนๆเอามากินกับแกงหรอยๆกันดีกว่า มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ